มาแล้วคุณขับสิบโมงมาแล้ว โนจังฟังฟังเสียงงานดูยานเสือจะไม่ดูไม่ดูนักรู้สุยข่าว คงอยู่บายโอ้ดีดีดีทีเดียวที่ว่ากูก็ได้ กันในค่ะสิบโมง สิบโมง สวัสดีครับขอสู่คุยข่าวสิบโมงคุณเอกราพงศ์ขอสู่คุณเอกราช ทั้งคุณตุ้มเต้พงศ์และคุณองค์เนี่ยโอ้โห นะครับคุณเอกรัชวิทย์และก็คุณเอกดาพงษ์เช่นเคยนะครับเองรายการคุยข่าวสิบโมงนะครับเห็นไหมครับวันนี้มกหนึ่งวันในการคุยข่าวสิบโมงหนึ่งวันนะครับอย่างง่ายขาดนะครับติดตามดูข่าวสิบโมงฉุนใหม่อนุรักษ์เอาใหม่ครับ ช่วยส่งคันนี้ครับด่ากันนี้ในช่วงบุงไม่จำกัดสาสมบูรณ์น่าจะพอปลาขาวนะครับ ช่วงนี้นะครับมีฟังไงได้เลยค่ะ ตลอดทุกวันในกุ้งตลอดทุกวันในช่วงงงไม่จำกัดสาสมบูรณ์เนี่ยกระเป๋ากระเป๋ามีฟังไงได้เลยค่ะ
ไม่เกี่ยว
บุญไม่จำกัด
อะไรมึงนั่งในจริง
บุญไม่จำกัดบุญ บุญไม่จำกัด บุญไม่จำกัด
อะไรจะนั่งน้ำอ่ะ
ไม่จำกัด
จะกินอะไรก็จะเสอยู่ได้โลกจีเดียว
อะไรเลย
แล้วบทยิงบอกแค่ตกฟ้าไอ้บอกตกฟ้าช่วยก็เป็นหลูคนหลกช่วยแต่จะกินอะไรของต้นเนาะ
อย่าพี่กับแม่เนื้อกระหลอม ก็ดูจริงๆครับให้เห็นว่าครับโอ้โห น้องเต้เนี่ยเกรดเนี่ย นะครับลุงอองเอ็นไม่มีมดมี ไอ้มดออกอากาศเมื่อสิบโมง วันนี้ไม่มด มดออกอากาศไม่มดแล้วก็สิบโมง เออแต่กันล้นหลายสี่ปีที่แล้ว โควิดนาทีเนี่ยโอ้โห ซึ่งการไม่เกษตรปั๊มสองครับ นะครับ เห็นว่ามันไม่จำกัดนะครับโอ้โหนะครับ ช่วงนี้ปั๊บสักครู่นะครับสักครู่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งสักครู่นะครับ ครับแป๊บหนึ่งครับสักครู่นะครับ
ไอ้เดี๋ยวมึงก็โดนไฟช็อตตายหรอก
โอ้โหเนี่ย ไฟช็อกเลย เอ็นเนี่ยเอคือคาสิโมนเนี่ยเอ็นเวลาเดิน วันศุกร์ถึงวันศุกร์ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับโอเคสิบโมงมาเร็วขึ้น โอ้โห นี่หลังสองโมงครึ่งบ่ายสองโมง พิธีกรเอคุณเอเนี่ยคุณเต้เนี่ยโอ้โหนะครับช่วงนี้ไปสักครู่ส่งรายการคุยข่าวสิบโมงครับ ช่วงนี้ไปสักครู่นะครับไปแล้วนะครับ ครับและการเรื่องเกษตรเราสองคนนะครับ น่าสุดจริงๆนะครับบอกครับ ช่วงนี้ไปช่วงหน้าสักครู่ช่วงรายการคุยข่าวสิบโมงครับ สู้เรื่องงานคุยข่าวสิบโมงครับสิบโมงในคือข่าวก็สิบโมง ข่าวก็สิบโมง ในคือข่าวก็สิบโมง จีจีจีเด่น โอ้โห โดยเจ้าไหนจะเรื่องจะกระเอกสกันและสบายกัน อยากเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคุยข่าวสิบโมงแป๊บหนึ่งครับโอ้โหนะครับละครมาคอนนะครับมีละครมาคอนเอฟันในได้ละครมาคอนนะครับ เอได้เลยครับ นิสานีเนียวนีนิสานีเนียวนี โน นีตา โน นีตา ฉันล่าสุดจริงๆเลยครับสิบโมงเนี่ยเอก ที่ผ่านมาถึงสิบปีสองครับช่วงนี้นะครับมี มีเมียสองพันสิบแปดนะครับ มีละครเมียสองพันสิบแปดมาคอนนะครับ มัดตัวแค่สิบโมงไปพรุ่งนี้มัดแล้วแค่สิบโมง มดของคนนี้ก็ดูจริงๆว่าเห็นนะครับ ให้ดูคือข่าวสิบโมงเอ็ดหนึ่งครับช่วงนี้แอบรายการคุยสิบโมงก็สิบโมงเอ็ดแป๊บหนึ่ง ไอ้นี่นี่มีเนี่ยสองพันสิบแปดเนี่ยสองพันสิบแปดครับ นะครับเห็นว่านะครับ แล้วจะก็มาคอนเรื่องเมียสองพันสิบแปดนะครับติดตามรับชมในวันศุกร์ที่สิบห้าพฤษภาคมจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคมตั้งแต่เวลาแปดโมงถึงสี่โมงครึ่งเป็นต้นไปหรือการสนุกเนี่ยแอร์การแสดงโดยนะครับอะไรบ้างครับ บีนันทิต หนักหนกโดยหนักรุณา สิงกราภาคกยัตหมกโดยบอสิน ตั้งระบักคูณรวัตจากรังแสดงโดยบอสินเนี่ยตั้งระวักคูณรวัตจากพาดานะครับ ราณีเมอร์เนอร์คุณปัญญา กัญญานะครับอันนี้เมอร์เนอร์โอ้โหนะครับส่วนนี่เห็นว่ามีหลวงเป็นแม่น้อยเมียสวัสดิแก่ได้ใส่สีแดงโอ้โหนะครับไปดูจริงๆว่าคุยหาสิบโมงของเราที่มีละครมาครเมียสองพันสิบแปดเรือสายสวัสดิ์เนี่ยกระแสตอบรัก เมียสองพันสิบแปดมาละครนันที เห็นนี่ก็ดูจริงๆครับ เห็นดูจริงๆว่าคุยหาสิบโมงอ่ะโอ้โห นะครับ เห็นรายการเดียวก็คุยข่าวสิบโมงข่าวเช้าเอ๊ก็ดูจริงๆครับเอ๊ กระแสตอกเนี่ยสองพันสิบแปดละครมาฮอนเนี่ยเอ โลหลาเนี่ยเอเต็น โอ้โหนะครับ เห็นนะ แล้วก็ดูจริงๆครับ เห็นเนี่ยคุณเต้นะเพราะว่าคุณเต้ พี่เต้รายการคนหาสิบโมงโอ้โหเขาจะกระวางเอ็นนะครับ สัปดาห์หน้านี้ก็ปีรายการมดหนึ่งวันก็สิบโมงครับ แค่เห็นว่าอยากรู้นานเนี่ยอยากรู้นานเนี่ยไอเป็น โอ้โหเห็นว่า
เข้าใจค่ะ ทุกคนจะเข้าใจเลยว่า
นะครับ
การที่เราเนี่ย
ฟานิเออร์ดีเทิร์นหน่อยครับ นะครับเห็นว่าเมียสองพันสิบแปด ล่าสุดจริงๆว่ารายการข่าวสิบโมงเห็นว่า วันนี้ให้เห็นเมียหลวง เมียสองพันแปดนะครับ ราณีเมอร์เนอร์นะครับรัญญาเนี่ยเอ็นเอ็นนะครับ ล่าสุดเจ้าฟินทรพัฒน์พสินดารุณามีนันทิตั้งลาวะธาดาและกัญญาราณีเมอร์เนอร์นะครับ เห็นว่า เห็นว่าเห็นเนี่ยเอเป็น นะครับโอ้โหนะครับ เห็นว่า เห็น แค่กันครับปิตาชุนไม่ได้เห็นเป็นอะไรครับโอ้โหนะครับ เมียสองสิบแปดเนี่ยเป็นกระแสตอบรับมีนะหลายนะครับสองปีซะแล้วสองปีซะแล้วกระแสตนลำแรงแรงเลยนะครับ ก้งความแรงกระแสตอบรับครับปิตาชุนเมียสองพันสิบแปดมายาฮองได้ โอ้โหเห็นว่านะครับ นี่ก็ดูจริงๆง่ายแต่คอนเรื่องนี้นะครับเห็นกว่าสิบโมงเมื่อหนึ่งวัน นะครับอีตาซุนหนักเข้มข้นนะครับแต่ก็ เมียสองพันสิบแปดนะครับ นะครับอีตาชุนนะครับ ผมก็ดูว่าเมียหลวงครับให้เห็นว่าราณีเมอร์เนอร์นะครับเล่านี่ก็เป็น เออ ล่าสุดแต่กันยาที่กันยาเกิดเป็น หมดเลยที่ดันแสดงช่วงวันสามสิบเอ็ดนะครับ โอ้โห มีหลวงเนี่ยเป็นเอาคืนนะครับแต่คน เมียสองพันสิบแปดนะครับ มาคอนน่าดูจริงๆแต่ตอกรักมีหลายหลายนะครับลาช่วงวันสามสิบเอ็ดนะครับมีตังมีอะไรนะครับ เห็นอยู่จริงๆแต่ละครหนังดีนะครับละครเรตติ้ง นะครับ นะครับติดตามชมนะครับเมียสองพันสิบแปดโอ้โห เห็นมากนะครับ ติดตามชมเมียสองพันสิบแปดได้ในวันศุกร์ที่สิบเก้าพฤศจิกายนครับ รถติดตามรับชมเมียสองพันสิบแปดมาของวันศุกร์ที่สิบห้าถึงวันอาทิตย์ที่ คิดถึงนี้เลยในคอนเนี่ยสองพันสิบแปดมาของวันศุกร์ที่สิบห้าพฤษภาคมจะถึงเวลาที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งเป็นต้นไปและตามด้วยอีกหนึ่งรายอีกหนึ่งละครนั่งดีนะคะใหม่ๆที่ปิดปิวนะคะวันศุกร์ที่สิบห้าพฤษภาคมจะถึงเวลาที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมตั้งแต่เวลาสี่โมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทางน้องสีชแนลที่เดียวเท่านั้นนะคะ ครับหมดเวลาไม่เพียงพอจบในนี้รายการสุดนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการคุยข่าวสิบโมงพรุ่งนี้นะครับสักครู่และก็ทีนางนี้สวัสดีครับไปแล้วสนับสนุนโดยจุยซีตาดิวดิซีดิเดียวเดียวดีดีดีไอ ซึ่งเวลาก็อุ่มใบโอ๊ตเอาหนัง เงินจังฟังฟังเสียงนางอยู่ยาสิ่งนั้นจะไม่ดูไม่ดูนึกรู้ชื่อเธอคือซาคือซาแต่คือจังหรือบายโลที่เรื่องนี้เด่นที่ดีที่ว่าคุณจะเป็น ที่คือคือกันในค่ะที่น้อง ที่ค่ะก็ที่มอง